กูเลยไปูเเสือมาเล่นเลยกจะไปซเดี๋ยวคืนนี้กูให้ฮาร์ะให้อาน่หนูเล่นกาขนาดหนูไปทำสมาคมเยังดูทเป็นคนี้่ะมหนูหนูเป็นคนตุสกอย่างมีเรื่องอะไรนี่อันนี้งานตามกันมาเลยไหมอันนี้ลูกของป้าลูกพี่ลูกน้องแล้่า อีกนะาลุนต่อฮีเฮ้ยย่อยู่ต่ออีกไม่ได้หรอกแต่ว่าไงไม่ใช่เกงนอนมาจะเกงนอนเลยหมายถึอไม่ใช่เกงนอนแล้ว่ไม่ใช่อซ่าเรโซล่าราโซเรกมันกลับบุรีแล้ การหนุก็มีบุีรันมาโอ้ยไกโหดเอายออสเตเลียอยู่ม่เจ้าไดเลยให้เจ็เลยมนจะเือนเลยมจะเ่ไมล่ไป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 บุดีรันไม่จะกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็เอหนูมาบไปโน่แหละมาไปหาหนูแน ควายบุมีแะคหายหยบุรีนะควายบุรีที่ไับนายผมไม่มีที่นอนไหมไม่ไีนอนป่าดเอ้าไม่ชอบเราชวนเราไปเราก็ไปโอ้จะเอาจะห้องอะจะห้องเขาถามว่าเรู้จักไม่ให้เลย เราไปหมดเลยเนี่ยแล้วไปหมดเลยเนี่ะไปใส่แก้วี่ไนเลยแก้วแก้วแก้วแก้ยฝาไปได้ยลง ใส่กางเกงตีนตัวดีแล้วนั่งไหมนะม่อยอันนี้มันมั่งใส่มวบ้างมันเลยเมื่อกี้แกจะไปนอนเพ่ใส่กางเกงตัวที่ตั้งไมได้เวว

เธอยังไม่ต้องไปไม่ไปผมก็แตกมันไมไงเดี๋ยวค่อยไปก็มาบ้านเดียรยาบ้านเดียรยาตอนนี้เฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย้มาละั้ยครับเฮ้ยเฮ้ยคตรหล่อโคห่ใช่ไหมแล้วพ่อม่ไเฮ้ยอย่าเยอ